<laughs> มีแต่อันเดียว มึงดู อืม เขาเอาใส่ใส่เนาะบัดเนาะ ปุ่นมึงเนี่ย เอาอักลากดิพี่ ใส่ใส่เนาะ สิไม่ได้แก้เสีย ใส่เห็ดบ่เนาะบาน ปุ่นน่ะ โอ้ยหลายหลายหลาย พี่น้องอื้ออื้อ อื้องาม ปุ่นน่ะ นี่แต่ดอกงามงามแหม่ เก็บกองไว้นี่แหละปะ ปุ่น เออ เอา นี่ดอกนึงงามงาม มันกระตากับพวกกระตาน้อยๆนึงบัน โอ้ย นี่ดอกนึงพี่น้อง ก็จะเก็บกล่องไว้นี่แล้วแก้เสียพวกเอาเนาะ พูดนะ ปี๊ด สะอ่อนวะนี่ อ่อนวะนี่ มาเด้อมาเด้อมาจ้ามาเก็บเห็ด มาเก็บเห็ด มื้อนี้จะแม่นหมานคักซะเด้อมาผู้เดียว มึงดู อือ พูดนะข่อยเก็บกล่องไว้พุ่น จ้านี่แก่เสียใส่อยู่พี่น้องเลย มึงดู มึงดอกนี่ พูดนะ พูดนะ พูดทางในพูดทางนี้ไปเอา โอ้ย หลายคักหลายเนี่ย เบิ้งเบิ้งขาวออกลากอยู่เมียนเบิดเอารถ พี่น้อง เอ้ย เบิ้งขอสิพาหมูเจ้าเก็บ อือให้บอกข่อยมาผู้เดียว ไง อีดอกหนึ่ง ว่ามงามมาให้ในเถ่าเด้ โอ้ย ตากันนิดหน่อยนึงสิเอาแก้เสียใส่ละบัด มึงดู มึงดอกนี่ เก็บกล่องไว้ก่อนมันเหลียตาแล้ว พุ่น สองดอกหนึ่งพุ่นพุ่นพุ่นอยู่ข้างในในในพุ่น นี่ เห็นปะ เต็มโคกอยู่พี่น้อง นี่ เอ๊ะ ได้เท่าเขาก็สิบ่เอาแล้วเนาะ ได้เท่าเขาก็บ่เอา อัตติโดปะไทยทำ ขาวอากลากอยู่พี่น้อง ยายต้อยบ่ได้ตัดต่อได้อนี่เด้อ ของจริงๆนี่ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งหมู่นั่น เบิ่งหมู่นั่น <laughs> โอ้ย นี่ เบิ่งเด้ โอ้ยอ่อนซ้อนเด้อ่อนซ้อนเด้ นี่ เก็บกล่องไว้แล้ว เก็บเสียใส่ระบบบัดนี้ ให้บอกกับตาหน่อยมาเนาะ เฮ็ดจังไดเอาละบัด หลายคักหลายแน่มึงเนี่ย นี่แต่แนวเดียวพี่น้องเอ้ย อืม อืม เอ๊ะ ปุ่นเอาหันระเบิดอยู่ อึ๊บ กองเต็มที่พี่บัน ใส่ใส่นอบันเนาะ มึงดอกนี่ ดอกนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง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  เอ๊ะ ปาด เอาดอกนี่ก็บ่เบิ่งบัดนี้บานเพื่อเบอร์อยู่นี่ เอา เพีย ปุ่นอยู่ในป่าพี่เนาะ โอ้ย อาทิฟ้อนก็ไม่ผู้ถือกล้องให้ ป้าด เดี๋ยว แม่นไปเบิดเอารถ โอ้ยโอ้ยโอ้ยที่จังไดเอาเมียบัดทีนี้ บ่มีดอกหน่อยเลย พูดนะ นี่ เก็บกล่องไว้ซะก่อนเนาะ เก็บกล่องไว้ ดู ออกก็ออกโพดโคกเพิ่งอยู่บัดนี้เอา ปุ่น เบิ้งเบิ้งเบิ้งดอกนี่ เก็บกล่องไว้ เออ พูดอะ มีแต่เห็ดมีแต่เห็ดดอกใหญ่ๆบ้านเวียงมึง เบิ่ง <laughs> พูดอะ เบิ่งดอกนี่ อาด แต่สิอ่อนแท้พี่น้อง แต่สิอ่อนแท้ เอาพี่ดอกหนึ่งเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอาใส่ๆเนาะบัดเนาะ กระตาก็บ่ได้เอามา หลายเอ้ เก็บกล่องไว้นี่แหละเนาะค่อยเอาเนาะ อืม สาด โอ้ยตื่นอีหยัง ออกคักออกแน่ ออกเท่ออกว่า อืม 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 ปาดที่โท เอา เอาสิกองไว้นี่ละซะก่อน ให้บอกมันหลายเนาะ มึงเนี่ย เอ๊ะ ออกโพดออกโพไว้ล่ะ อีห้อง นี่ตาเห็ดเอาโลด เออ แม่ ดอกนี้มึงดอกนี้ เบิ่งดอกนี้ เบิ่งนี่พุ่น เบิ่งขาวขาวเมนเบิดดิพี่น้องขาวขาวเมนเบิดดิ เอ้า ไปไปน้ำมูมัน มาเด้อมาเด้อมาเก็บซอยกัน มาเด้อมาเก็บซอยกันมึงเนี่ย มึงดู กองไว้นี่ละค่อยจังมาเอา ลูกจะเอาใส่ใส่ นี่ไง นี่แต่อันเดียว เก็บกองไว้ โอ้ยเพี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 ย พี่น้องป้องกกป้องไป อืม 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 อ่อนซ้อนดี อ่อนซ้อนดีอ่อนซ้อนดี อืม คุณมึง ขาวเต็มนั่นอยู่พี่น้อง มันหังเป็นเห็ดขาวเนาะเห็ดอันมันมาเป็นเห็ด ละโงก คุณ เต็มอยู่ คุณ ก็ไปออกแท้ออกว่าคักแน่ คุณดอกนึง เอากระบอกเบิดบันนี้เอา เก็บใส่ใส่ละบานคอย เบิ่งดู เบิ่ง เบิ่งดู เต็มอยู่ อันนี้บ้านในเถ่าไหมนี่ไหม อันนี้บ้านในเถ่าได้พี่น้อง อันนี้บ้านในเถ่าได้โอ อะกองไว้นี่ กองไว้นี่ เนี่ยกองไว้ พูดนะ เออ หลายคักแท้หลายคักแท้ สิได้เครื่องชั่วโมงนี้พี่น้องเก็บเห็ดอยู่นี่เก็บผู้เดียวนะ เก็บคนเดียวกองไว้ คุณ คุณดอกหนึง เอ็ด เอายังมาใส่เนาะบัดเนาะ คุณ โอ้ กองเต็มอันนี้อยู่พี่น้อง